เมนถึงอันนี้เลยเห็นเลยได้ในหมวกได้ในหมวก ไอ้ตอนยกกุญแจ มึงก็แก็บตามแต่ได้แกนมาเห็น <laughs> ดูดูอันมาเร็วเร็วเร็ว <laughs> น้องๆชื่อร็อกกี้ครับ <laughs> ยกยกกุญแจยกกุญแจ ตอนเล่นนานแล้ววันนี้
ด้วยนะไม่กล่าวนะ
มัน นี่จะโดนแล้วมันเล่นตรงเกรเม็ดตุกกันเลยนี่ร้อยเลยนี่
อืม
หยิกกันร้อยหลันร้อย แต่ตรงเกรเม็ดเลย แต่อันเนี่ย ก้าวก็ได้ระนาด <laughs> หยิกกันก้อง หยิกกันเกิน
อะไรวะนะผมอย่างก็ไม่ยังว่ามันเขาเลยเออเอาไปเล่นนะ
น้องๆจุดร็อกกี้ตายได้เหรอ
เออ โอเคโอเค
เนี่ยไอ้พวกนี้มันมาบอกไหมล่ะกับรถเม็ดมัน ฮะ ไอ้เรื่องคนนี้ มันบอกไม่เวลากับรถเม็ดมัน
มาตรงลงมาวัดเอง
โอ้สวยเลยยัดไม่ได้กันนั้น <laughs> ต้องลงมาวัดเองเหรอ
มันลงมาวัดเอง
ไม่มีเก็บมันเลย
มันมัน ฮะ
นะพอนะ รู้เทปไหม
โดด มัน
หันเทปไหม
เนี่ยอะไรอะไรของผม
<laughs> ของผม นี่ไปอีไปทำก๋วยเตี๋ยวจริงเหรอ
ทำเดียวกันนี่
อืม นี่ไปทำก๋วยเตี๋ยวจริงเหรอ
มันมึงอย่างโรงงานนะผม
อืม
มึงเก็บเอานี่
<coughs> ทำก๋วยเตี๋ยวจริงไหม
เก็บมาจำเอานี่นี่นี่ก็นิ่มไม่ได้
ก็ก็ตำเปลือก๋วยเตี๋ยวจริง
หืม
ก็ตำเปลือก๋วยเตี๋ยวจริง
เนี่ยเกินที่เนี่ย
ฮะ
เกินที่นี่
นึกว่ากับเลโต
ทำเลยต่อเรียบร้อย
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวจริง
อืม ในป่าวานนี่เล่นรุ่นต่อเดียว
อืมเดินรุ่นเดี๋ยวละ <laughs> กินข้าวแว่มาแรงเดินพุ่มเลยแล้ว <laughs> ล่น
อันนี้มันนำนักนี่ก็จะมานี่หมอเนาะ
เออ
อืมบอก
เออ
รุ่นต้นเนี่ยเดียว
ใช่
อืม
กี่ปองวันนี้กี่ปองเลย
ลุงลาวคืนนี้มีจ้า
<laughs> รุงเราไม่รู้กี่ปองแต่รุงเราจังวะ
ไปทำหมดเลยอ่ะ
จ้ามปองกับนึ่งเกลียว
เอ๊ะต่อเจ้า
กากเว้วันนี้กิน
เอ๊ะมันต่อเจ้าปั๊บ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 เลย
กลัวเดินรุงเราคืนนี้ <laughs> ไม่รู้เดินรุงก็ไปไปนอนอยู่โรงพยาบาลไงไอ้นู่นเรากูหา โรโต้บ่มีโรงพยาบาลนี่นี่หมดใส่ใจถูกรังไม่ได้แล้ว
ปะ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 เลยยาวเลย
เออ โอ้จามปองเตกกับหนึ่งเกลียว โอ้กลั้นต้นกิน
มากเลย
โอ้หมากหมากว่าเรากินต้มเลย
มึงยินอะไรแกว่มึงยินมึงยิน
ยำมาละ
กำไปดิ
รำรำเลยนะตรงนี้นะเลย
รำรำเดี๋ยวกล้วยดูหนาว
อืมอืม
อืมอันนี้เล็กไปการ์ตูนนะทีนี้เอ้ปวดอะไรรำนะ
ช่วงโลกน้อยสามโลกจริง
น้อย หลักก็เปือนมาไปเล็กไว้ก็
ไม่ไม่ได้ดอกเดียว โอ้ เดี๋ยวเปล่าไปแล้ว
อยู่ในเปล่า
อื
<laughs>
ม
เออ
<laughs> เต็มเต็ม
อ่ะ อุ้ยอืมต้อง
อืม
ดังเร็ววังนี้นะ <laughs> สุดเบอร์เตอรุงลาวคืนนี้
เราตึงเติมแล้วเดี๋ยว
เติมแล้วกากเวได้แล้ว
เออ มัน
โอ้ โอ้ใจไหวตาย
ตายปื้อตายแต่แล้วเลย
โอ้
<laughs>
บ้ากินหมาโป้ในกระโปงดู กากเวจะกินหมาอะไรกันมันโป้ดำเม็ดเลยในกระโปง
เป้าแต่นู่นทีเดียว
จกมันปุ่มโบกไป เวลานั้นก็เรียวไม่ตันนั้น กินหมาก
เป้าแต่นู่นทีเดียว
ก็ ไอ้ตอนนู้นมันหายก็เจ๊ไหม ไปนั้น
rồi
เฮ้ย
ไป
เราไปต้องหัวเดียวทิ้งเลยว่ะ
เออ
<laughs> เดี๋ยวดิ
ทิ้งเราเจ๊บ่
เอาลูกเอารถเองกับเอง
ตึงโต๊ะเลยแล้ว
เราไปไปตั้งขึ้นไปตั้งขึ้นในลาว
แล้ว
นุ่มหมา
กินอะไรเนี่ยปุ่ม
อ่ะมัน
นกแหล่เดินนั่นแหละ
ไปตั้งที่โบนู้นไหมอ่ะโบรถสิบโลนู้น
<laughs> เดินยิบไปไหม
ไม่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 นี่นี่ไง ไอ้ยะ
<laughs> ผมไม่รู้เรื่องงั้น
อืม
ผมตัดเลยใต้คลิปนี้ผมจะรู้เรื่อง <laughs> เล่นกูแล้ว
เดี๋ยวดูยายไม่ก่อนว่าลงตีแม่ด้วยเดี๋ยวพี่นะ
เออลมตีเม็ด
อืม
โอ้จอดเรียงเม็ดเลยนะ น้องๆจุดร็อกกี้
น่ากลัวจุดนี้
น้องๆยันมา
บอกก่อนเนี่ย
จอดเรียงตับ
โอเคนี่ ในตำนานน่ากลัว
ร็อกกี้ในตำนานน่ากลัวนะ
ว่าดำไปเลย
ตายแล้วไปกินเหล้ากับกล้วยอะไรเดียว โอ้ จกมันผมว่า
นี่นอนเลย
หมากเร่งกับกล้วย
กินแล้ว
อันปนั้นจะเล่นมาว่าผมว่า
อืม กินกับกล้วยมาไม่จับ
<laughs> เกี่ยวกล้วยนะไม่จับวะ เป็นเป็นโรคหัวใจนานแล้วไหมต้น
ไม่รู้ว่าใจไปจอดนะ
เรียกว่าจอด
ไม่ได้รู้เลยกูไม่รู้เจ๊กว่าพลื้
อืม จับไป
อืม
ติ่งแล้วนะจ๊ะตกไว้จอด
ไปไปนี่ไปบ้านนี่
ป่วยแรงจุ้ง
ไปเร่งรุ่งเลยนอนในไร่นู้
สามเดือนมันนอน
<laughs> หม้อว่าเพื่อห้ามกินกาแฟวะ ว่าจะเต้นเร็ว
มันหนักแล้วว่าใจ
เออตึง
ไม่เลยจะไปทำปลือ
ตึงตอนนี้กินกาแฟแล้วกินได้หม้อว่าห้ามกินกาแฟ
ไม่ใช่ทำปลือไปยอดนะ
ว่า ว่าจะเต้นเร็ว
ไปขึ้นไม่กู้นะ
อ๋อไม่กูไปพาอะไรนะวะ
<laughs> ว่า ว่าจะเต้นเร็วเต้นจะว่าได้ก็ตามใจ
จ้า จ้าจ้า จ้าจ้าเลย
<laughs> จะจะจ้าเลยใช่ไหม
นอนอยู่สามเดือนเนี่ยนะจ้าจ้า
ไม่ระบบ safety มันไม่มีเหรอไม่กู
ไม่โกมอย่างเซฟตี้แต่เรามีเซฟตี้ดิ
เออ อ๋อ
ต้นอย่าปล้ำตาเฮ้
ปกตินะไฟไฟนั้น
นี่ อย่าปล้ำตากาแฟ
เขาไม่ให้โดดลงนะ
เออ
นี่
เขาไม่ให้โดดลงไม่ควร
นี่
มัน safe ยัง safety อยู่ในตัว
มันเนี่ย
ต้นอย่ากินตากาแฟ
เออ ภาวะนี้
ดูดมาว่าเดี๋ยวผม
อืมเดี๋ยว
ได้โดดใครโดดไปเลยวะ
<laughs> อันตรายกาแฟ
โดดค่าเดียวมาอ่ะที่ผมเล่นในคลิปนะ
มาจ้ะ
กาแฟปองริบเจ็ดมาเม็ดจ้ำทิปตัวหนึ่งเลยแต่เล่นมากด้วยแต่อยู่ในต่างวันอันนี้กาแฟจ้ำปองนั้นยังไม่อยู่
ไหนใครโดดวะนี่
หลุดมาไม่ได้
เห็นไหม
รักมันควร
<laughs> ว่าจะเต้นจะว่าตามจ่านอนนอนตามเดือนเลยว่างั้นปักร่างกาย
สามเดือนปัก
นึกว่าไปเร็วนะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อย่างเองไงเออ
อืม ไข่จอดสามเดือน ตื่นตอนแต่ต้องไข่จอดนี่คือ ไม่รู้ทึกตัวเลยใช่ไหม
รู้สึกในตอนจอดต้องตู้
อือ ตึงก็ตะลบไปเลย
ไม่ใช่รู้สึกไงร่างอย่างนั้นพอเริ่มตึง
เริ่มตึง
พอเริ่มตึงกันรู้สึกแล้ว
แต่เต้นไปต้องไข่จอดไหนวะงั้น
ตีที่เขา
เดี๋ยวที่เขา
อืม
อาจารย์แกขึ้นรถเองใช่ไหม
แต่
ตึงแกมุน
เรื่องนี้เรื่องนี้ต้องไปตามอาจารย์ที่เลย
ตึงตึงตันมุนแกมุนใช่ไหม แกจะวิ่งไหม
อย่างว่าขึ้นหมดดิ
อย่างว่าขึ้น
แต่เดินมันเก็บแต่กล้วยมันอยู่แกไม่เห็นแต่กล้วยมันอยู่ตรง
อืม ตึงตันอยู่กลางรถพอดี
ยืนแล่อยู่ยืนที่ไว้นู้น
ยืนให้กำลังใจ
ยืนเหมือนแก้นแต่แต่ผมยืนแล่เหมือนแก้นอยู่
อืม <coughs> ยืนอย่าว่าตามจ่าเลย
มันแต่แต่กันผมผมแล่ยืนยืนแล่เหมือนแก้นนะยืนเหมือนแก้นคือแล่รถอายุ
อืม อืม
คือแต่ขึ้นมาเป๊ะเลยนะ
เดี๋ยวก็ได้ป้ามาโรงพยาบาลนะ
ผมขับรถมาเองตอนหลัง
ตอนขับรถมาเองตอนนั้นแล้ว
มือบอกว่าออกจากที่กว้างนั่นแหละ
อืม
โรนหนังก้วยมันบอกไปวะ
มาแล้วก็เริ่มไปกว้างได้หน่อย
แต่ทีนั้นนี่ก็ไม่กู้ในบ่อนี่คือมุจายที่กว้างหมด
กว้างเลยนะ
เออบอกว่านี่แหละกับผมหมอที่เปิดกันน้อยเลยผมหมอโอ้ยไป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 
อืม
ที่ว่าผมไปไงกับหมีไงกับมาจึงหนักนี่นะมิ่ง
อืม เดี๋ยวไกลกับตัว
ผมรถเลยนะวัวบอกว่ายุดไปแล้ว ส่งมัน
ไปโรงพยาบาลไหม
วันโมวิด
บ้านหมอวิทย์
อืมตอนจับตึก
ถึงไปถึงก็ตำเรือ
จะจำได้
เออนะแกจะลบ
อืม
<laughs> กูว่าถ้าไม่คิด
ขับรถมาด้วยไม่มาปฏิงานกันเนี่ย
เออ ถึงรอบนี้มาตัวกากเวแล้วกูไม่ปฏิญาณเลย แต่ไม่ยึดกิน
มันว่า ปฏิงานกันนั้น
เออปฏิญาณนี่
ขับรถมาจากนู้นที่เขา
ตั้งแต่ตกไว้จดเป็นหัวใจหัวใจหัว
ไปไม่อย่างนี้มัน
หัวใจรัวใช่ไหม
หัวเจ็บเต็นเดียว
หัวใจมันเต้นเร็วถึงกับเป็นอะไรได้มั้ง
ก็ ตอนนั้นไอ้นั่นเนี่ยมาบอกมันโรคเต้นเต้นประสาทหัวใจ
อืม คือไอ้นู้นเราไม่ต้องเร่งนะไอ้นู้นเราไม่ต้องเร่ง
มันเอาไปป้าประสาทหัวใจ
เอาแต่หัวใจพอ
เออ
ซึ่งตอนนี้หมอว่าห้าม ห้าม กินกาแฟ
นี่ปีกินยาด้วย
เออ
นี่ปีที่ห้า
ซึ่งตอนนี้ซึ่งน้ำต้มยึดแล้ว
โอ้ มา
น้ำต้มยึดแล้ว
มันทำเยอะ
ซึ่งหมามากินกาแฟ
เราเยอะ
เด็ก เออเด็กนู้นกินอ่าน้ำต้มอยู่กาแฟไม่มั่ว เดี๋ยวกลัวกินต้มเดียวว่าจริง ยอมยึดต้มมาเกี้ยกล้วย
เรากักไว้
เหล้ากินไปวันก่อนตึงมากันมันเปลือ
ฮะ
กินไปวันก่อนเดี๋ยวต้นว่าต้นกินไปวันก่อนนะเจ๊ไม่เอา
โอ้เจ้าตายบนเนี่ยนะกินเหล้า
<laughs> ไม่เอาก้าชีวิตจริงเดิน
ว่าเนี่ยไม่ไม่ต้องกินด้วยกินกลาดด้วย
เออเออ <coughs> เออตอนอยากกินก็ไปแล้ว
โอ้
กากล้วยมากไม่จะได้นะ
หมดเจือเหล้า
เนี่ยนี่อันนี้จะลูกคนไหมอืม
ผมมากินเหล้าไม่รู้มันเป็นนี่กับยานี่แต่ผมกินอยู่กับหรือ
เป็นไปได้ครับยาเนี่ยติดต้นกิน เป็นไปได้เป็นไปได้
วันนี้กับยานเลย
อย่าว่าเต้นนะผมกับขวาป้า
นี่นะว่านะต้องกินยานี่ไงหยุดยานี่ก่อนนะ
ใช่ มัน
แล้วก็ไปกินเหล้าแล้ว
ใช่
นั่นก็ไปเลย
อะไร
ปีงเรารู้มั้ยว่ายานี่เรากิน
เออ
มั่วกินปีง
วิ่งแล้ว ถึงเจ้า
เออมั่วกินปีงนี่
ตอนนี้เป็นถึงเจ้ากันแล้ว
อืม
อืม อืม มามามาเนี่ยแป๊ก โอ้ตัวอี อืม
ปลานูว่างั้นถึงเจ้าไล่รุงแต่ปลานี่เดินรุง
อืม นี่ยานอนรับนี่
อืม
ลงลำ
อืม
อืมใจยึด
ยายาเต็มเม็ดเลยเนี่ยเปล่า
โมยาอยู่นี่
โอ้ยาอย่างนี้
อืมเจ็บป้ายอยู่ดิ
อืม
ไว้ช่วย
เออ
ไปไว้ก่อน
แต่ไร เนี่ยคนโดนนะไม่ไม่ไหนนอนเลยเป็นอะไรไปได้นะ
ไม่แน่นอน ไปไปไหนไหม
เออโอเค เอา เจรถดีดี อย่าได้ได้หัวกันนะกลางเดิน
เราไปทำหัวเดียวนะ
ไม่นอนหลาคืนนี้ก็ได้เลย <laughs> แต่เจ้ามาว่ารุงหลา <laughs> ว่ามาเจ้าทุกวันอย่าได้ไม่ตั้นทักวันหนึ่ง ตื่นมาก่อนทุกวันเลยนะ
เออ
เด็กนู่นตีเก้าตีเก้าเลือตื่นต่อมา
นู่นกินน้ำตอมมันถึงมันเตียง
เออปกติเด็กนู่น พวกนี้ไม่ปกติกว่าป้ามารุงมารุง
รับเลย
<laughs>
เดี๋ยวนี้ยึดเม็ดนะ
เออ
เราไปกินน้ำตอมไม่กิน
ใจ นี่เตือนเตือนนะบู้น้องๆนะว่าที่ว่าไปขึ้นไปกู้ได้
เออไม่รับบ่อย
ที่โอเคได้กล้วยอย่าไปโอเครถเลย
เออ
ไอ้อกอ้างอ้างมาเลยอย่าไปโอเค
กูเห็นได้กล้วยกูจะขึ้นแล้วกูจะขึ้นกูจะ
<laughs> วับเลยไอ้
เอออีกแล้ว
นี่รถตายมาแล้ว
เดียว ตัวคนเดียว
อืม
เรียบร้อยคืนนี้ผมเห็นได้กล้วยเนี่ยเออเล่ก่อนวันนี้
อืม
ไม่ต้องไปโต๊ะมันนี่กล้วยเร่งทุกกันนะ
ใจแก่เจี๊ยดตัวนี้ก็เร่งรุ่งบ้าไปตุกไม่ต้องตุก
เอ อ ดูเด้อนี่
บวนเนี่ยมันมันอาจจะมีก็มันน่ะเออ
เจ้าตีเจ้าตูเลยแต่ว่า
ผมเป็นของอินโดนะ
โอ้
ในในคลิปมันเออรุ่นปลัดต่างยืนด้วย
ตูแต่ว่ากล้วยที่ง้างไอ้ตูเนี่ยป้านดีเลยนี่
นี่นี่ อ่ามันมันขึ้นไม่ตันนั่น ควันขึ้นเลยเดี๋ยวเรือนั่นจะไหมอ่ะ
เนี่ย
โอ้
อ้างงั้นมันมาปัดดินมันนี่กัน
อืมใจ เออเอากว่านั้นจบดิ
ซึ่งกล้วยมันนี่ลงดินตูอะไรนี่วะ
ปัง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 
เออ เอาเราไป